สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่
เอง กรีดเอง
นี่สวนนี่โอ้ยปลายอย่างเลยเพื่อนโอ
โอ้ เลี้ยงตั๊กแต้นพร้อม
โอ
โอ้ค่ะท่านผู้
้
เลี้ยงคุณแล้วไก่กะเลี้ยง
ชม
เลี้ยงไก่สุแนว
อืม
หอยกะเลี้ยง
หอยกะเลี้ยง บ้านสวนบ้านอยู่สองเขาคือขยันพี่น้อง
โอ้ตั๊กแตน ซื้ออันพันธุ์มันมานี่บ่แม่
ลูกส่งมาให้
โอ
โอ้
้
ได้ได้ขายจักงวดไปแม่
หนูว่าตะเลี้ยงว่าแม่เนี่ย
เลี้ยงหลายงวดแล้ว
โอ
โอ้
ตะกะแตนตะอังกา
มันไข่คือเพิ่นว่าบ่
ไข่
อ
อืมื
ม
บ่เปิดของแม่เพิ่นละพี่น้องนะครับ
อุ้ยอย่าไปเปิดดิมันสิออกของเพิ่น
อืม มันกำลังตัวน้อย
ตัวน้อยๆเลย
โอ้เลี้ยงง่ายบ่แม่นี่
ๆอืม
ง่ายๆอยู่เลยดอกยาว
อืม
ก้านกล้วยต้นกล้วยมันสิ
อืม
เอายา
ค่ะ
กินหัวอาหารมาแม่หรือมิแต่หญ้าซื่อ
กินแต่หญ้า
ป้าดพี่น้องเบิ่งผักของแม่เพิ่นมาออกอยู่สวนนะพี่น้องเนาะ
อ๋อค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มาหาแม่เพิ่นเนาะค่ะ
ผู้บ้านเฮาบ่อึดอยู่อึดกินเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ยินว่าแม่เพิ่นเพิ่นฝันดี มาฟังนำกันงวดนี้
ผักก็งามท่านผู้ชม
แม่เพิ่นจะฝันว่าจั่งใดนะคะ
โอ้ผักก็งามเนาะแม่เนาะ
มาชมสวนเพิ่นนำกันก่อนป๊าดผัก
พุ่นน่ะอยู่พุ่นกับป้ายางพี่น้อง
ผักสวนครัว คือสิบ่ได้ซื้อผักกินเนาะแม่
บ่ได้ซื้อ
โอ้
ค่ะ
ของแม่น
ได้ขายความพุ่นแล้ว
ป๊าด
อืมได้ขายพร้อมเดี๋ยวกินกับขายบ้านเฮานะแม่เนาะ
อืม ค่ะ
ทั่วตะปูอ่อนคนน่ะก็ได้ขาย
อืมอืม เอ้า อันมุ่งพุ่นก็อีกอันนึงบ่แม่ตะกแตน
อันนั้น ก็เป็นเพาะมัน
เพาะบ่โอ
อืม
เออแต่เพาะมันออ้กหมดแล้ว
เพาะออกหมดแล้วเอาเลยแม่มันบัดนี้เฮาก็ขายบ่บัด
แม่เฮาก็เอาไปคั่วกินก็ขายมีผู้ซื้อก็ขายพุ่นล่ะ
เอา เอาไปคั่วกินอันนี้เฮาขายได้ขายตัวใหญ่มันหรือขายหยัง
อืม
ขายตัวใหญ่มันแล้ว
ขายตัวใหญ่บ่
ค่ะ
ทอดขาย
ทอดขาย
มีผู้มาสั่งซื้อเอาเฮาก็เอาไปขายให้
อืม อืม
อื ม มันก็ไข่ก็หยังแม่นบ่แม่
ปาด
ไข่
กะหล่ำก็มีสลัดแก้วก็มีผักกาดคุณแม่ผักงามๆพี่น้องต้นหอมผักชีบ่ต้องอุ๊ยบ่ได้ซื้อพี่น้องบ้านเฮานะครับเนาะ
ค่ะ
ไก่ก็เลี้ยงอยู่นี่เด้อ
ไก่ก็เลี้ยงพุ่นไก่ไก่ไข่
ไก่ไข่บ่แม่
ไก่ไข่
อืม
โอ้บ่ต้องซื้อเลยเนาะ
เอาไปซื้อเนี่ย
ผมนึกว่าผมจอดตันทางผมนึกว่าสวนยางเพิ่นยางเพิ่นเข้าออกสวนยางของแม่นบ่เนี่ยกรีดเอง
ว่า
อืม
นะครับเบ้าทอมจอดรถตันทางอยู่ทางพุ่น
บ่หลายดอกมันเฮ็ดมันเลี้ยงล่างนี่ล่ะ
อืม
ผัวหันเกี่ยวอยู่เก็บแต่อยู่สวนโคกพุ่น
เอาช่วงนี้ช่วงนี้พักพักนายยางบ่แม่
พักอยู่เด้
พักแล้วบ่
พักแล้วบ่คะ
ไปพักวังเสาวังหลังหั่น
<laughs>
อืมกรีดสองเท่านี่บ่ครับพ่อเนี่ยว่ากรีด
อีกสองเท่า
โอ
โอ
แล้วว่าไป้นอนหลับไปซื้อนอนบ้านหลังนี้กับเขาไป
้
อืม
นอนบ้านหลังพุ่นกรีดยางแล้ว
โอ้
ค่ะ
อืม
สองเท่าเนาะลบหน้าลบหลัง
ลบหน้าลบหลังโอ้อืม
ยางเป็นราคาบ่แม่
มูลค่าดีเด้อปี
ราคาดีบ่อืม
โอ้ ค่ะ
งวดสุดท้ายว่าไทยได้ยี่เท่าใดยี่สิบเก้า
โอ้
อืม
บัดนี้สิขึ้นสามสิบ
อืม
ค่ะ
งวดนี้
อันนี้เขาก็มาแกะยางขี้ยางออกไว้มาแกะจากไอ้นั่นนี่
เออลิ้นมัน
ลิ้นมัน
โอ้มันทั้งท่านแก่ถิ่มสะไส้น้ำมันซุ่มนั่น
อืม อืม
แซ่น้ำไว้หลายมือแล้วข้างงานคนตายอยู่นี่
อืม
บ้านหลังหัน
บ้านหลังไหน
มันในใน
ในในเห็นบ่อืม
ของตะแล้วก็มาใส่บุญนี่เด้
อืมบนบ้านเมื่อกี้เนี่ย
บุญบ้านเมื่อกี้นี่ก็มาใส่บุญวัดป่าอีกว่านนี่เด้
อ่า อ่าเอา
ไข่ก็เปียก
เอฟ ซี จะรอฝันไปเออฝันว่าจังไหนอืมแล้วพี่น้องเนาะ
ฝันจังสิเข้าบ่เข้าดอก
อ่า
ค่ะ
เพราะว่าพี่น้องได้ยินนะเพิ่นก็ว่าแม่นมาแล้วหลายงวด นะครับงวดนี้จะแม่นบ่ลองฟังเบิง
เข้าไปในบ้านไผก็ว่าแม่เพิลเด้อฝันแม่น
อืม อ่า
แม่นอีหลีว่าซั้นเพิ่นว่า
นี่แหละ
เข้ามาหลายงวดแล้วว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยมา
อืม
หาแม่นี่ล่ะค่ะ
วันจักสิเข้าบ่เข้า
ค่ะ
ฝันว่าจังไดล่ะแม่
ฝันว่าไปตลาดมาทุกคนนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปฮอดอันบ้านนี่หยังบ้านเมียกร่อน
อืม
แล้วมีผู้หนึ่งจอดอยู่หนทางเอิ้นผู้เฒ่าดอกเอิ้นกวักมือบับๆใส่ก็เลยจอดรถไว้ก็เลยลงไปหาเพิ่นอยู่ฝั่งทางนี้ล่ะเถียงนาไปแล้วบ่ว่าจังได๋กลัวเฮาไปแล้วหมาไล่เฮาว่าซั่น
อืม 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 อืม
หมา
อืม
ไล่ฮอดทาง
อืม
ค่ะ
แล่นออกมาสิมาขี่รถเจ้าของบ่เห็น
ครับ
รถเสียบาดนี้
ครับ
หาไสก็บ่เห็นแล้วย่างกลับมาบ้านมึงเด้อ
อืม
อืม
ซาเล้งบ่เห็น
อืม
แล้วย่างกลับขึ้นมาบ้านตายแล้วมีเงินซื้อบ่เนาะแต่ว่าห้าหมื่นหกหมื่นว่าซั่น
<laughs>
ครับอืม
กระโพดกระโพดเนาะว่าซั่นย่างกลับขึ้นมาสะเดินขึ้นป๊าดรถกูเสียอีหลีตัวว่าซั่น
อืม อ่า <laughs>
แล้วซาเล้งทะเบียนหยังล่ะคะแม่
ซาเล้งอยู่หั้นเด้จอดอยู่หั้น
อ๋อจอดอยู่เออนั่นแหละผมนึกว่าจอดขวางทางนึกว่ารถรถสวนเพิ่นนี่ก็เลยแต่ว่าเลยขยับรถแหละคันฮู้ว่าเป็นรถแม่ไว้ยผมก็จอดขวางไว้แล้วนะ
ค่ะ
เอาทางเขากรีดยางซื่อ
<laughs> ทางเอาจิตอย่างอืม
ค่ะ
มันเป็นหกหกห้าสาม
อืม อืม
หกห้าสาม
อืม
อืม
โอ้
แม่ตีใส่ตัวนี้เล่นวะหรือแม่ตีตัวไหน
แม่ก็ซื้อหกห้า
อ่า
กับห้าสาม
แค่นั้น
ค่ะ
พอหกสามออกไปเลยมันบ่
ว่าหกสามออกแล้ว
<laughs>
<laughs> ฝันว่ารถคู่ใจหายได้ท่านผู้ชมเด้อ
ฝันว่ารถหาย
คือว่าขี่ซาเล้งคันนี้ไปตลาด
เออ
ทุ่งฝน
เออ
เออ
จักมันสิเข้าบ่เข้าดอก
ค่ะ
เป็นแนวทางไปซั้นล่ะ
เออนะอ่าความฝันนะพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะพิจารณาเบิ่งเนาะแม่เนาะความฝัน
เออ
อืม
ค่ะ
เพราะว่ามาหาแม่เพิ่นมื้อนั้นน่ะผูกแขนน้องสาวเพิ่นมาจากเมืองนอก
เออ
แม่นว่าท่านได้ฝันแต่ว่าชาวบ้านอยู่บ้านเพิ่นล่ะผู้ใดก็ว่าแม่เพิ่นเด้อฝันแม่นเพิ่นฝันเขาดี
ไปถามเพิ่นแหน่ ไปถามเพิ่นแหน่ว่าซั้นเพิ่นว่า <laughs>
อืม อืม <laughs> แม่เพิ่นเด้อว่าซั่นบ่าวเฒ่า
ฝันมาสามงวดต่อแต่ถัดปีใหม่มาติดกันสาม
อื
อืม
มอืม
งวด เข้าพุททุกงวดอยู่
สามงวด
แต่ว่างวดนี้จักสิเป็นจั่งใด
อ่า
ค่ะ
นะพี่น้องเนาะแม่นว่าแต่ปีใหม่มาสามงวดเข้าสู่งวด
เอา
ตั้งแต่อั่นหาเก็ดมา
อืม
ป๊าดโถ
มานอนอยู่บ้านหลังนี้ล่ะสิไปกรีดยางยามเช้าแล้วฝัน
ครับ อืม
ค่ะ
ฝันว่างูเข้าเอว
อืม
ตัวเท่าฝ่ามือนี่ล่ะหมุนเข้าในนี่ว่าซั่น
ครับ
แล้วบอกผัวออกให้ผัวบ่ออกให้เนาะ
ครับ
ของแอนหลังมันแฮ่งหมุนเข้าหมุนเข้าในเอวสุดแล้วก็เลยเอามือลอยเข้าไปจับเอา
อืม
จับออกมาดึงออกมามันแลบลิ้นใส่เราแวบๆอยู่
อืม
ซ้ำนี่แล้วแลบลิ้นแวบๆๆอืยู่
อ ม
อืม
ป๊าดกระโพดกระโพนมาหมุนเข้าเอวแล้วยังมาแลบลิ้นใส่อยู่ว่าซั่นก็เลย
อืม อืม
ดึกถิ้ม
อืม
อืม ก็เลยตีเป็นห้าเจ็ด
มันก็เลยว่าอั่นตีเป็นห้าเจ็ดกับ
อืม
อืม
กับห้ากับเจ็ดสี่
อืม
ค่ะ
เจ็ดสี่เจ็ดห้า
อืม
จ้ะ
ว่าคือว่าเรามือเราเป็นห้าจั่งซี้เนาะ
ครับ
จ้ะ
มันเป็นน้ำผู้หญิงก็เป็นสี่ก็เลยตีเฮ็ดตีเจ็ดสี่เจ็ดห้ามันก็เข้าห้าเจ็ดบ่
ค่ะ <laughs>
แต่ว่าตั้งแต่ปีใหม่สามงวดแล้วแม่นบ่แม่
อืมสามงวดเรียงกันมา
เอาก็จะเป็นงวดตั้งแต่ก่อนปีใหม่บ่งวดวันที่สามสิบบ่
อืม
เออแต่พุ่นละมา
สามสิบ แล้วก็วันที่สิบหก
วันที่สิบหก
แล้วก็งวดเมื่อกี้
วันที่สิบหกก็ได้
นะครับเนาะ อืม
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าอืม
ฝันว่าได้กบ
อืม
<chuckles>
<laughs>
ฝันฝันว่างวดเมื่อกี้ล่างเป็นบนบนเป็นล่าง
บัดนี้ฝันว่าในงวดว่างกันนั่นก็มันออกแปดเก้าเนาะก็ฝันว่ารถซาเล้งโอ้รถคันที่บ้านนั่นเสีย
อืม
ไปตลาดคือกันล่ะนี่ก็ได้เขาลักเอาหาไสก็บ่เห็น
อืม
อืม
ก็ย่างขึ้นมาคือเก่า
อืม
บ้านอันหมายเลขมันสองเก้าแปดเนาะมันออกเก้าแปดแปดเก้า
จ้ะ อ
งวดนั้น
และแล้วงวดที่แล้วฝันมาไหนงวดที่แล้วงวดที่แล้วฝันได้ตัวใดแม่งวดที่ผ่านมาเนี่ย
ืม
วันที่มันมาฝันว่าเขาเจ้าชวนไปสาปลาออก
ครับ
ซื้อน้องปลานำกัน
ครับ
อันซื้อเอานำกันสามคนสิไปสาเนาะว่าซั่นเอาเงินจกเงินมาก่อนเด้อว่าซั่นสิ
อืม อืม
ค่าซื้อน้ำมันว่าซั่นเอาเอาผู้ละจักบาทละผู้ละหกพันว่าซั่น
อืม อืม
เจ้าของก็พกเงินไปเขาเจ้าโลดบัดนี้
อืม
ก็ไปนั่งนำกันสามคนนับอยู่หั่นแหม
อืมอ
โอ้ เลยืตีใส่
ม
หกสาม
บัดนี้ก็เลยว่าป๊าดปลาบ่ทันไปสาก็มาเอาเงินหกพันเราไป
ครับ
หมาดๆเนาะว่าซั่นนับให้จั่วๆนับช่วยกันว่าซั่น
อืม อืม
บัดก็เลยว่าป๊าดเลขสิบ่เป็นหกศูนย์บ่
อืม
โอ้หกศูนย์เก้าศูนย์
ว่าซั่น บัดก็เลย <laughs> ว่าเป็นเก้าศูนย์
โอ
อืมโอ้
หก้
ค่ะ
เก้าตัวเดียวกัน
เออ
เออ
ก็เลยกลับลงไว้
อืม
<laughs> ค่ะ
วันก็เลยซื้อหกสาม
อืมเพราะว่าหกพันกับคนสามคนนับ
<laughs> เอา เอาเอาตารางมันขึ้นบน <laughs> ว่าสั่นหกสามนี่
เออ
แต่ว่าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าน่ะเอาล่างบน
ค่ะ
เออโอ้
อยู่
อืม
เอาเดี๋ยวเบาเท่าจะเขียนให้งวดนี้พี่น้อง
แต่ว่างวดนี้สิเบ่งไหมบุ
ลองเบิง เบิงไว้ก่อนก็ได้เนาะแม่เนาะฟังไว้ได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ แต่ว่าคุเทื่อถ้า
เพิ่นมา
ฝ ฝันว่ารถหายนี่ มา เข้าเลยแม่นบ่แม่
ก็จักสิเข้าบ่เข้างวดนี่ซั่นเดะ
โอ้ค่ะ
อืม
มันมาสองสามงวดเรียงกันแล้วเนาะสามสี่งวดแล้วเดะ
ค่ะ
แม่เพลินฝันแม่น
เอาค่ะผู้ชม มาเบิ่งนำกัน
นะครับผมแม่เพิ่นทุ่งฝนนะพี่น้องเด้อสิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับแม่เพิ่นฝันว่ารถคู่ใจเพิ่นนะพี่น้องเด้อรถซาเล้งนะครับ
<chuckles>
อ่ารถคู่ใจนะครับว่าแต่เก่งนี่แม่ครับผมยังขับบ่คล่องในซาเล้งนี่แหละ
หนูยังขับบ่เป็นเลย
<laughs> แต่กี้ขับบ่เป็นแต่กี้
เออ
<chuckles> มีแต่ไปทางข้าง
ว่าสิบ่ขี่หั้นตั่ว
ไอ้ซี่ตัวตัวไหนหรือมีแค่สามตัวป่ะแม่
ละแง่ง ๆ
มีสามตัว
หกห้าสาม
อ๋อ
หกห้าสาม
ทะเบียนรถหกห้าสามเลยพี่น้องแม่เพิ่นว่าขับไปตลาดทุ่งฝนบ่แม่
จ้ะ
แล้วมันหาย
เอาจอดไว้กลางทางเขาเจ้าเอิ้นก็เลยจอดท่าเบิ่งเขาเจ้าเลยืเด้
อ่า อ ม
บัดสิไปแล้วรถบ่เห็นบาดนี้ได้ย่างมาบ้านซื่อๆ
อืม ห้าสามกับหกห้ากับตัวด้วยนะพี่น้องเด้อนะครับอืมแม่มาแค่นี้ปีแค่นี้เป็นบ่แม่
ตีส่ำนี้ตัวว่าหกสามออกแล้วเด้ <laughs>
อืม เนี่ยเพิ่นฟันสำนีแล้วพี่น้องเด้อลองเบิ่งนะครับจะแม่นบ่
ลองเบิ่งตั่วงวดมันสิเข้าบ่
อ่าเพราะว่าแม่เพิ่นว่าฝันฝันมาสามงวดแล้วแม่นมาสามงวดแล้วอืมนะครับถ้ามาก็มานี่แล้วแม่ห้าสามนี่แหละนะครับท่านผู้ชมอืม
ตรงกันบ่
อืม
ไปซื้อไว้แต่ผู้ใดต่องวด
ครับ
<laughs> แต่ฝันได้ไป
อืม
อืม
ซื้อไว้
บ่ได้บ่ได้ไปถ่ายเบิ่งพี่น้องทะเบียนรถแม่เพิ่นจอดอยู่ข้างหน้านั่นล่ะจะมาเบาเถามาจะว่าเอ้าเลยถอยรถมาจอดนึกว่าบ่แม่นนึกว่าบ่แม่นสวนแม่
ว่าเขามาแน่นี่จอดไว้หันตลอด มันมีโฮมตลอดนะ
เอ่อ อ่า ทางเข้าสวนป่ายางแม่เพิ่นพี่น้องนี่ครับรถเพิ่นก็จอด
เอาค่ะผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเนาะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่เพิร์นฝันแม่นนะคะงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แม่ฝันว่ารถหายนะคะคุณผู้ชม ทะเบียนรถก็คือ หกห้าสาม นะคะ แล้วก็สองตัวก็จะเป็นห้าสามกับหกห้าเนาะค่ะคุณผู้ชม หกสามแม่ว่าออกแล้ว แม่ก็เลยว่าบ่เอาเนาะคุณผู้ชม แคปหน้าจอตามนี้นะคะ พิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันนะคะคุณผู้ชม พิจารณาเบิ่งกันแล้วกันนะคะ แนวทางมีเขามีหลุดนะคะคุณผู้ชมคุณแม่เพิ่นนะคะ ที่ให้
เออโชคให้มาในเขาเด้องวดนี้ <laughs> สาธุให้เขานี่เด้อ
ตัวเลขแนวทางนะคะ ค่ะสาธุนะคะแม่ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ